ถ้าส่งผู้สมัคร ห้าร้อย คนเข้าไปในแต่ละอำเภอ จะสามารถเลือก ห้า คนแรกมาได้ ห้าร้อย คนนะคะ ค่าสมัคร สองพันห้าร้อย บาท ใช้เงินเพียง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท ท่านสามารถได้สวล็อกสเปค หนึ่ง คน จาก สองร้อย คนเนี่ยจะมี สี่สิบ คนที่มาจากข้าราชการ อันนั้นคือ หนึ่งในห้าเลย แถมข้าราชการที่เราบอกว่าอายุ สี่สิบ เนี่ยท่านก็จะไม่ได้คนอายุ สี่สิบ หรอกค่ะ เพราะว่าคนอายุ สี่สิบ ก็จะไม่กล้าลาออกจากราชการมาเลือก ดังนั้นเราก็จะได้สวที่เป็นสวสูงวัยจริงๆ กลุ่มทุนนะคะ กลุ่มทุนเนี่ยถ้าไปดูใน ยี่สิบ กลุ่มเนี่ยกลุ่มทุนมีถึง สาม กลุ่ม นะคะ มีถึง สาม กลุ่ม ในขณะที่กลุ่มผู้ใช้แรงงาน มีแค่กลุ่มเดียว และเกษตรกรก็มี สอง กลุ่ม แต่จะเห็นว่าที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยก็คืออายุ สี่สิบ นะคะ แล้วก็ที่ที่น่าสนใจอย่างที่คุณหมอนิรันดร์พูดเอาไว้ก็คือว่ากลุ่มข้าราชการ เราอาจจะคิดว่าในบรรดา สองร้อย ท่านที่จะมาเนี่ยมีกลุ่มข้าราชการ แต่ถ้าไปดูจริงๆนะคะ กลุ่มที่หนึ่งถึงกลุ่มที่สี่เนี่ยล้วนแล้วจะมาจากข้าราชการทั้งสิ้น นะคะ คือนักกฎหมายเอ่ย อาจารย์เอ่ยนะคะ ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะนะคะ แล้วก็กลุ่ม สาธารณสุข การแพทย์ สาธารณสุขและพยาบาล เหล่านี้คือข้าราชการ ดังนั้นในที่สุดแล้วจาก สองร้อย คนเนี่ยจะมี สี่สิบ คนที่มาจากข้าราชการ อันนั้นคือ หนึ่งในห้าเลย แถมข้าราชการที่เราบอกว่าอายุ สี่สิบ เนี่ยท่านก็จะไม่ได้คนอายุ สี่สิบ หรอกค่ะ เพราะว่าคนอายุ สี่สิบ ก็จะไม่กล้าลาออกจากราชการมาเลือก ดังนั้นเราก็จะได้สวที่เป็นสวสูงวัยจริงๆนะคะ แถมแถมกลุ่มทุนนะคะ กลุ่มทุนเนี่ยถ้าไปดูใน ยี่สิบ กลุ่มเนี่ยกลุ่มทุนมีถึง สาม กลุ่ม นะคะ มีถึง สาม กลุ่ม ในขณะที่กลุ่มผู้ใช้แรงงาน มีแค่กลุ่มเดียว และเกษตรกรก็มี สอง กลุ่ม นะคะแต่คุณหมอนิรันดร์ก็พูดถึงกลุ่มอัตลักษณ์นะคะ โอเคมีอยู่ แต่ก็ไปรวมอยู่ในกลุ่มสตรีและกลุ่มคนพิการ อันนี้คือวิธีการแบ่งที่เรามองว่ามันไม่สะท้อน จำนวนสัดส่วนประชากรนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยอยากจะ ตั้งคำถามในเชิง เป้าหมายนะคะว่าเมื่อตั้งเป้าหมายไว้ว่า วุฒิสภาจะมีคุณสมบัติที่พิเศษ นะคะ โดยมาจากการเลือกกันเองของกลุ่มวิชาชีพนี้ คุณหมอนิรันดร์และอาจารย์เจิมศักดิ์มองว่าจะเป็นไปได้แค่ไหน และที่สำคัญขอถามไว้เลยว่าพอจะมีความหวังที่จะเห็นสวที่ ผู้ผู้สนใจอย่างที่มานั่งในห้องนี้เนี่ยนะคะเป็นคนที่สามารถหลุดรอดไปได้อย่างไรหรือไม่ เพราะมีคน <laughs> นะคะ เพราะเราฟังอาจารย์เจิมศักดิ์วิเคราะห์ไว้ให้เห็นว่าการล็อกสเปคเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ และดิฉันก็พยายามไปคำนวณดูเนี่ยนะคะ จะเห็นว่า เอ่อถ้าในกลุ่มพื้นฐานที่เลือกกันเลือกกันเองในกลุ่มเอ่ออำเภอนะคะที่ต้องมาห้าคนก่อนแล้วค่อยมาเลือกไขว้เพื่อจะได้สามเนี่ยนะคะในระดับอำเภอห้าคนเนี่ยนะในที่สุดแล้วจะมีมีผู้สมัครที่รอดลงมาเนี่ยเหลือประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน กว่าคน แต่มีคนคำนวณเอาไว้ว่าถ้าส่งผู้สมัครห้าร้อยคนเข้าไปในแต่ละอำเภอ จะสามารถเลือกห้าคนแรกมาได้ ห้าร้อยคนนะคะค่าสมัคร สองพันห้าร้อย บาทใช้เงินเพียง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท ท่านสามารถได้สวล็อกสเปคหนึ่งคน นะคะจากภาพรวมทั้งหมดนี้อยากจะมาขอความหวังกำลังใจแรงบันดาลใจว่าเราจะพอมีความหวังไหม
ผมต้องพูดตรงๆนะผมไม่ค่อยเห็นความหวังเท่าไหร่ อย่างที่อาจารย์สิริพันธ์พูด ดูจากกลุ่มยี่สิบกลุ่มเนี่ย แล้วก็แต่ละกลุ่มเนี่ยได้จำนวนตัวแทนเท่ากัน ตรงนี้ก็ผิดเพี้ยนแล้ว ที่ผมเคยเสนอตอนนั้น เป็นไปตามสัดส่วนของประชาชนที่จะเลือกว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มไหน ถ้ากลุ่มไหนมีประชาชนเยอะก็จะมีตัวแทนเยอะกว่าอีกกลุ่มหนึ่งนึกออกไหมฮะถ้าอย่างนี้แฟร์ ตามสัดส่วน แต่เที่ยวนี้อาจารย์ก็วิเคราะห์แล้วว่าแต่ละกลุ่มดันให้เท่ากันหมด แล้วก็ไปดูที่ว่ากลุ่มยี่สิบกลุ่มเนี่ยมันเป็นคนกลุ่มไหน ก็จะปรากฏว่าเป็นกลุ่มคนในระดับบน พูดอย่างนี้ก็แล้วกันง่ายๆ แต่ระดับชาวบ้าน จะมีตัวแทนน้อยกว่าทั้งๆที่คนเยอะกว่าแต่มีตัวแทนน้อยกว่า อันนั้นก็จะทำให้มองเห็นภาพรวมทั้งหมด ว่ามันจะเป็นอย่างไร แล้วยิ่งมันเปิดโอกาสให้บล็อกโหวตได้ มันไม่ใช่คนคนเดียวไปจัดตั้งบล็อกโหวตเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด แต่บ้านใหญ่มันมีแทบทุกจังหวัดมันจับมือกันได้ พรรคการเมืองก็จับมือกันได้ พรรคที่ร่วมรัฐบาลทำไมเขาจะจับกันไม่ได้ ผมขี้เกียจแย้มมากกว่านี้ แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย มันไม่กี่ตังค์เลยมันถูกกว่าค่าใช้จ่ายในการลงสมัครสสอีก เพราะสสใช้เงินในคนเท่าไหร่ใช่ไหม อันนี้ที่อาจารย์คำนวณมามันนิดเดียวอะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยผม ผมคิดอย่างอื่นไม่ออกนอกจากจะต้องสมัครกันเยอะๆแต่จะไปหาเงินที่ไหนให้คนมาสมัคร สองพันห้าร้อย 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 เยอะๆนั่นน่ะ อันนั้นคือตัวปัญหา แล้วบอกว่า <coughs> พวกเราต้องจับตาจับตาจับตาไปแล้วก็คือไม่ได้อะไรขึ้นมาไม่ได้เลยจับตานะครับ เอาจริงหรือเปล่าเพราะกติกาเป็นอย่างนั้น กติกานี้ก็เลยได้คนที่อยู่ในระดับบน เข้าไปเป็นในสวมากหน่อย และคนที่อายุมากหน่อย <coughs> ใช่ไหมครับ แต่ถ้าสมมุติว่าจะมองในมุมดีจริงๆ ก็คือสว สภา วุฒิสภากับสภาผู้แทนราษฎร อาจจะต้องประนอมอำนาจนี่ผมพยายามคิดอย่างดีที่สุดแล้วนะ คือประนอมอำนาจแปลว่าอะไร อำนาจมันไม่ใช่มาจากการเลือกตั้งอย่างเดียว แต่มันจะต้องมีคนที่มีอำนาจในบ้านเมือง เขาควรจะมีตัวแทนเข้ามาอยู่ในสภาให้อยู่ในในสภาสูง คล้ายๆกับ House of Lords ของ
อังกฤษ
อังกฤษ เพราะว่าเขาก็มีรากฐานจากขุนนางเก่า อยู่ดีๆจะให้เขาตัดเข้าไปเลยมีแต่ House of Commons หรือคือมีประชาชนทั้งหมด มันก็ขัดแย้งกันก็ต้องมีการประนอมอำนาจนี่พยายามวิเคราะห์อย่างดีที่สุดแล้วนะ นี่คือระบบการประนอมอำนาจ ที่จะพอประนอมกันได้บ้าง แต่ว่าก็ก็ลองไปคิดดูก็แล้วกันเนี่ยอันนี้พยายามมองข้อดีด้วยนะครับ
คุณหมอแล้วคะ
ผมผมผมเสริมอาจารย์เจิม ที่ผมคิดว่า ต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ ต้องคิดว่าเราเป็นสวช่วงเปลี่ยนผ่าน
อาจารย์เปลี่ยนมาหลายรอบแล้วนะคะไม่ผ่านสักที
อ้าวก็มันยังไม่ผ่าน เอาที่ผมพูดตรงนี้เพราะว่าขณะนี้มันไม่ผ่าน
เปลี่ยนไม่ผ่าน
มันไม่ผ่าน เข้าใจผมพูดไหมฮะ ผมเนี่ยเข้าเป็นสวเพราะคิดว่าผมเป็นสวที่ทำให้มีการเปลี่ยนผ่าน แต่ผมทำไปแล้วเพราะบอกว่ามันไม่ผ่านดีกว่า
ยี่สิบปีแล้วนะอาจารย์ไม่ผ่าน
มันไม่ผ่านยี่สิบปี งั้นให้ตั้งธงก่อนไงเราไม่ใช่เข้าไปเปลี่ยนให้มันผ่าน แต่เปลี่ยนไม่ผ่าน เมื่อเปลี่ยนไม่ผ่านนั่นหมายความว่าเราจะต้องทำให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อันที่หนึ่งอันที่สอง อย่าหวังว่าสองร้อยมันจะเต็มสองร้อย ได้ถึงห้าสิบก็บุญละไม่ถึงหรอกครับ ยี่สิบสามสิบก็ถือว่าดีแล้ว ให้มันมีการแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ แต่กรรมวิธีนี้ต้องอย่าให้มีช่องว่างผมเคยเป็นสวแล้วเขาห้ามหาเสียงนะครับ ห้ามสังกัดพรรคนะครับงั้นคุณเชื่อเลยหลังเลือกตั้งจะมีการฟ้องกันเยอะ และพวกเราจะถูกสอย พวกเราจะถูกสอย ผมก็ถูกสอยไปแล้วนะครับตอนเป็นสวหนึ่งปี แต่ก็รอดมาได้เพราะคนอุบลก็เชื่อว่า ให้หมอนิรันดร์ไปทำงานเถอะ งั้นตรงนี้คือสิ่งที่ผมจะต้องคุยกันก่อนที่จะ สมัครคุยกันเอง และให้รู้หน้าตากันเลยว่า คุณหรือใครที่จะเข้าไปทำงานทำงานอะไรที่ต้องทำเพราะคุณเป็นสวช่วงเปลี่ยนไม่ผ่าน <laughs> คุณก็ต้องรู้คุณจะไปทำงานอะไร จะไปแก้รัฐธรรมนูญ จะไปตรวจสอบใช่ไหมครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นจะทำให้เกิดความเป็นธรรมของธุรกิจรายย่อยของคนบ้านเราที่มีแรงงานเยอะของคนไทยที่ตกงานจากโควิดที่กลับมาไม่มีงานทำของเกษตรกรที่ นะจนชั่วดักชั่วดานพ่อแม่เราอ่ะ จนทั้งเราก็ไม่อยากไปไปก็ถูกพ่อแม่ด่ามึงจะมาจดดักดานหาหอกอะไร อันนี้คือสิ่งที่มันยังอยู่ไง แล้วคุณอยากให้อย่างนี้มันอยู่ในประเทศไทยไหมเมื่อคุณไม่อยากอยู่คุณก็ต้องเข้าไป เพื่อแสดงเห็นว่าไอ้ระบบนี้มันแก้ไขกันแล้ว ทั่วโลกแต่คุณยังไม่แก้ไขเพราะคุณยังตกอยู่ในระบบไอ้ตรงนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่ามันคุยกัน ถ้าคุณไม่เข้าคุยกันเนี่ยและขณะที่ภายใต้สังคมเนี่ยมันถูกปิดด้วยลักษณะของการที่บอกว่าคุยไม่ได้ คุยแล้วมันทำให้เกิดความแต่เราคุยอย่างนี้ไม่ใช่หาเสียงคุยอย่างนี้เพื่อเปลี่ยนโลกทัศน์ว่าเรามีวิธีคิดในการเข้าไปทำงานและจะทำงานอย่างนี้มันถือว่าเป็นการสร้างสรรค์ถ้าใครจะถูกฟ้องคอยมันรู้ไป นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าจะต้องนะทำให้สิ่งเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นในช่วงของการที่เราจะมีการเลือกตั้งกันและลงคะแนนซึ่งมันก็เร็วไม่ไม่ช้าใช่ไหมครับสุดท้ายก็คือว่า ผมคิดว่าการทำงานทั้งหมดเนี่ยต้องประสานกับการทำงานในทุกระบบที่เป็นเครือข่าย นะครับใครอัศวินมาเดี่ยวทำไม่ได้หรอกครับ